รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ตรงหน้าเพื่อน ได้ครับลงออกมาเลยครับ ออกมาเลย
ประจำคนที ยืนด้านหน้า
ด้านหลังนะครับบริเวณด้านนี้ให้ตรงกับตำแหน่งที่ท่านยืนเลยครับทุกท่านเลยบริเวณนั้น
สิ่งของที่แจกมีอะไรบ้างใครรู้ ใครทราบ สิ่งของที่แจกในถุงนี่นะก็จะมีเสื้อยืดนะของท่านผบ.ตร.นะครับเข็มขัดแล้วก็อุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์ นะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะของท่านผบ.ตร.นะแล้วก็มีเสื้อนะครับเสื้อข้างในนะเป็นชื่อของท่านผบ.ตร.นะครับนะก็ขอให้ท่านเก็บ เป็นของส่วนตัวไว้ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ส่วนข้าวกับน้ำเนี่ยผมเอามาเสริมให้นะครับนะขอให้ท่านรับไปคนละ1ชุดนะครับ นับยังไงอ่ะเราไม่ได้เรียน นะ เอาเข้าให้ตรงคอคนหน้ามองด้วยมอง
ยืนให้ตรงตำแหน่งของผู้ที่มอบ
ใช้ได้เลย ต้องทำเสร็จแล้วกลับบ้าน ครับใครที่ยังไม่ได้รับบนโรงพักมีไหมลงมาครับทั้งหมด เชิญ
ภาพนะครับ1 2 3อีกภาพหนึ่งครับขออนุญาตครับถ่ายภาพครับ1ครับ
เดี๋ยวธรรมดาก็เหลือป๊อกแป๊กนะครับที่มาบริการนะครับได้กิน ก็ตลอดเชิญทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ครับหนึ่งภาพหนึ่งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับผมครับ
ก็ตลอดเชิญทานก๋วยเตี๋ยวก่อน